สวัสดีค่ะพี่น้องสวัสดีเช้าวันจันทร์ค่ะ โอ้ยบักเขือเหลืองจักสิเอาไปเฮ็ดหยังเนาะพี่น้องมันดกโพด ไปส่งหลังจากไปส่งนี่นี่ไปโรงเรียนแล้วเพชรก็กลับมา ว่าจิมาอั่น เฮ็ดแนวกินไปส่งตาหน่อยตาหน่อยว่าอยากกินผัดกะเพราซั่น เพชรได้ยินเสียงคน เอิ้นซั่นเดะบังหัน ผู้ใด เอิ้น เบิ่งดอกไม้ตาหน่อยปลูกไว้ ออกมาคือบ่เห็นผู้ใด เบิ่งดอกไม้ตาหน่อยปลูกไว้ค่ะพี่น้อง ต้นอัน ลิ้นมังกร แม่นบ่ ลิ้นมังกรล่ะ โอ้ ออกดอก เอา ออกดอกก็เป็น เอา ข้อยบ่เคยเห็นต้นนี้ออกดอกจักเที่ย มันออกดอก ตาหน่อยมาปลูก อืมออกดอกก็เป็นนี่นี่ นี่อิหยังนี่ นี่เขาเอิ้นหน้าหมาเนี่ย ปลูกว่าสิปลูกไปสุดทางพุ่นล่ะ มันบ่ทันได้ให้มันขยายอีกก่อน ประตูรั้วบ้านเราสวยเนาะพี่น้องเนาะ <laughs> อวดแตะหัวอยู่นี่ละ อวดหัวย้อนหัวสวย อวดแตะหัวย้อนหัวสวยจิ มาเบิ่งอันนี้กัน ว่าอัน ปักไว้ ทางในบ่มีดอกทางในบ่ได้ออกดอกอุ้ยออกคือกัน นี่ นี่ ออกดอกคือกันพี่น้อง นี่เพียก็บ่เคยเห็นดอกมันดอกนี่เพียหัวแต่เห็นนี่ล่ะ เบิ่งต้นใด ต้นนี้บ่ออก อันนี้เพียก็เลิกสิติดแล้วเดี๋ยวเพียสิปลูกอีก อืมออกดอก ออกดอกสองต้นพี่น้องจ้า อืมชะอมเพ ออกดอกสองต้น เบิ่งซุ้มนี่มันออกดอกบ่ซุ้มนี่เอาเอามาแตะโดนคือบ่เห็นมันออกดอก บัดต้นปลูกใหม่มันคือออกดอกล่ะพี่น้อง นี่บ่มีดอกเลยพุ่นต้นบักใหญ่หนึ่งพี่น้องเอ้ย ต้นบักใหญ่ คือเฮาสิเอาออกจากกระถางออกจากอันนี้บ่พี่น้อง เอาออกจากอัน <coughs> เอาออกจากอันกระถางปูนนี่แหม มันจั่งสิแพร่บ่ แต่ว่าอยู่ในนี่มันก็แตกงามคักพู้นน่ะ อืมนี่ตาหน่อยเราเอาออกปักจั่งซี้นี่ ออกปักแล้วมันก็ขึ้นเฮ้ยขนาดใส่ถังน้อยๆเบิ่งใส่ถังน้อยๆยังขึ้น เบิ่งเพชรสิพาไปเบิ่งอัน อัน ต้นไผ่ นำเสนอต้นไผ่ได้มื้อนี้ บักฮุ่งตาหน่อยปิดให้แล้ว อันอยู่เทิงๆมันปิดบ่ถึงซั่น ปิดให้หน่วยหนึ่งแล้วเอาไว้ให้มันสุก นี่พี่น้องเขาบอกมาว่า <coughs> เอาอันเฟือง <coughs> มาใส่ <coughs> โอ้ยไอ ไอแห้งๆมาใส่โคนต้นมันแล้วก็รดน้ำซั่นมันสิได้แตกซั่นนี่ ตาหน่อยเราก็เอามาใส่ ตาหน่อยเราเอามาใส่แล้วมันนี่ก็รดน้ำพี่น้องให้มันซุ่มแหม รดน้ำให้มันซุ่มมันก็สิได้แตก เบิ่งกะเพราแดง มันสิยังหรือมันสิบ่มันสิรอดหรือมันสิบ่รอดแต่ว่ามันก็เขียวอยู่ เอามาปลูกไว้ให้เทื่อมันยัง เทื่อเม็ดมันขุลงก็สิได้ ขึ้น ถ้ามีรถดินมาพี่อยากได้รถดินเนาะพี่น้องอยากได้ดินมาถมนี่นะเนี่ย มาถมให้มันนั่น ให้มันให้มันเสมอกันเบิ่งติล่ะหม้องนี้มันก็เป็นหลุมเด้นี่นี่เป็นหลุมลึก มันน้ำมันเซาะแหมพี่น้อง เพชรก็เลยอยากเอาขี้ดินมาใส่ให้มันให้มันเสมอเฮาสิปลูกอิหยังก็ได้ที่นี่ ต้นไผ่ปะเพชรไปเฮ็ดแนวกินให้ตาหน่อยก่อนเด้อค่ะพี่น้องค่ะไปเบิ่งนำกันจ้าได้เมนูหยังไปฝากตาหน่อย มื้อนี้ได้เมนูผัดกะเพราไปฝากตาหน่อยอันดับแรก สิทอดไข่ดาวก่อนจ้ะพี่น้องจ้า ทอดไข่ดาวก่อน โอ้ย เป็นหวัดเป็นไอเป็นไข้ ทอดไข่ดาวก่อนจักสองหน่วย เพราะว่าตาหน่อยมักกินไข่ดาว ไข่ดาวของเรา ไข่ดาวแฝดไข่ดาวสองหน่วยพี่น้อง ตาหน่อยเรามักกินไข่ดาว ทอดให้เราสองหน่วย เฮ็ดเป็นไข่แฝดให้เรา ไข่ดาวเยิ้มๆ ได้แล้วจ้า ไข่ดาวของเรา เดี๋ยวเราก็สิผัดกะเพรากันที่นี่จ้าพี่น้องจ้า ได้แล้ว อ่ะ ผัดกะเพราต่อเลย กะเพราพริกแห้ง หอมพริกแห้ง แก๊สก็สิเบิดบ่ ห่วย หมูเพชรสิเฮ็ดไว้จั่งซี้พี่น้องจ๋า แล้วก็ใส่หมูไปเลย โอ้หลายอยู่เด้นี่ ว่าแต่หน่อยๆ น้ำมันหอย <coughs> ซอสปรุงรส ซอสเอียง <coughs> ซีอิ๊วขาวน้ำตาลจ้า น้ำตาล ต่อด้วยชูรสนิดหน่อย ผงปรุงรสค่ะ นิดหน่อย เติมซีอิ๊วดำเพิ่มสีสันนิดหน่อย ใส่ถั่วลงไป ถั่วฝักยาว เติมน้ำปลานิดหน่อยก่อนพี่น้อง เติมน้ำปลาไปนิดหน่อย ไม่ต้องเยอะ โอ้ย ใส่ใบกะเพราลงไปเลยค่ะ กับข้าวตาหน่อยมื้อนี้บ่ได้ซื้อ ทำเอง ต่อไปก็จะพยายามทำเองทุกวัน ลูกไปโรงเรียนแล้วก็สิเฮ็ดเอง สิขอ สิซื้อตั้งแต่วันใดวันเสาร์อาทิตย์เนาะค่ะพี่น้อง เดี๋ยวเราราดข้าวเลย มาเฮาตักราดข้าว ตักราดข้าวให้ นี่ ไข่ดาวปูไปเลย ได้แล้วค่ะ กับข้าวไปส่งตาหน่อยมื้อนี้ ผัดกะเพราหมูสับ ไข่ดาวค่ะ เดี๋ยวมื้ออื่นเรามาเบิ่งกันว่าเราสิได้หยังไปส่งตาหน่อยอีกเนาะค่ะ มื้อนี้เอากับข้าวไปส่งตาหน่อยก่อนเด้อจ้า คลิปนี้ไปก่อนจ้า สวัสดีค่ะ